ฮะ ดูเหมือนว่าจะเจอแล้วสินะ ความลับของนาง <laughs> ดูภายนอกก็เหมือนหนังสือธรรมดา แต่ถ้าเก็บซ่อนไว้มิดชิดแบบนี้ แสดงว่าจะต้องเป็นหนังสือที่มีอะไรสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย นางประมาทไปสินะ <laughs> ข้าก็ไม่รู้หรอกว่านางคิดอะไรอยู่ แต่จงเตรียมตัวเป็นพระชายาได้ ฮะ นะ อ่า นี่มัน หนังสือรวมภาพดาราชายนี่ นี่นางชอบพวกพี่ชายบำเรอแบบนี้เหรอเนี่ย นี่นางวางแผนไว้ถึงขั้นนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงข้าก็จะต้องหาหนทางกลับไปให้ได้ แต่ถ้าหากข้าไม่สามารถกลับไปยังร่างเดิมได้ ข้าก็จะไม่สามารถ เห็นรอยยิ้มนั่นอีกเป็นครั้งที่สองอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แต่ว่า สิ่งที่ข้ากังวลนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้น หลังจากสลับร่างมาครบสิบห้าวันกับอีกหนึ่งวัน ในเช้าวันถัดมา ฮะ ที่นี่ ที่นี่มัน ห้องนอนของข้า ถ้าอย่างนั้น หรือว่า จะกลับเข้าสู่ร่างเดิมแล้ว ฮะ พิธีแก้คำสาปเสร็จสิ้น <laughs> ร่างกายของฉันเป็นปกติกว่าที่คิดนะเนี่ย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นึกว่าถ้าเป็นนิสัยแบบเดริกก็คงจะทำให้ร่างกายของฉันมีแผลไปใหญ่แล้ว <laughs> เจ้าจะต้องชดใช้ในฐานะที่บังอาจมาล้อเล่นกับข้า <laughs> ในห้องก็ไม่มีร่องรอยของความป่าเถื่อนด้วย คุณหนูตื่นแล้วเหรอคะ <laughs> อรุณสวัสดิ์อีฟ เท่าที่ดูจากอีฟที่ไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นละครเป็นฉันได้อย่างเหมาะสมอย่างที่คาดเอาไว้ ฉันปฏิเสธที่จะเจอเขาจนนึกว่าเขาจะตามมาหาฉันถึงตำหนักรัชทายาทแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น นี่อีฟช่วยเตรียมของกินเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะ อ้า คุณหนูอยากอาหารกลับมาแล้วแสดงว่าดีขึ้นแล้วสินะคะ คุณหนูฝืนกินอยู่ตั้งหลายวันดิฉันจะรีบไปเตรียมอาหารมาให้นะคะ แล้วก็ช่วยเชิญคนในครอบครัวให้มาดื่มชากันสักถ้วยในสวนด้วยได้ไหม เฮ้ย ทำไมถึงทำแบบนั้นกับไอรีนของเราได้ลงคอ แล้วจะให้พวกเราไปทำงานได้ยังไง ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ นั่นนะสินะ ท่านพ่อ ท่านแม่ แล้วก็ท่านพี่ ขอโทษที่มาสายนะคะ <laughs> ในที่สุดก็ได้กลับมาสู่ครอบครัวที่ฉันต้องการปกป้องเอาไว้ มาเลย เด็กน้อย ท่านพ่อเรียกลูกสาวที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ว่าเด็กน้อย ก็เกินไปหน่อยนะคะ แต่ความรู้สึกที่ได้กอดลูกตอนที่เป็นทารกในอ้อมกอดก็ยังเหมือนเดิมที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานเอง <laughs> ถ้ามีใครมาเห็นแบบนี้จะเรียกว่าพ่อของลูกว่าเสนาบดีเหล็กได้อีกหรอ จะว่าไปไอรินตอนเป็นเด็กก็ตัวเล็กน่ารักมากเลยนะครับ <laughs> ทุกครั้งที่เดินก็จะมีเสียงน่ารักน่ารักออกมาด้วย <laughs> ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวนี้ช่างเป็นสุขจริงๆ ก่อนที่จะเดินทางไปยังรีเบิร์กไอแลนด์ ฉันได้มาดื่มชากับพวกพี่ๆแบบนี้ นี่ไอริน ถ้าใครเข้ามาจู่โจมน้องก็ให้เตะไปที่เป้าเต็มแรงเลยนะ <laughs> ที่เหลือพี่จะเป็นหมอผู้หญิงใหญ่คนนี้จะรักษาให้เอง นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนกลายเป็นหมอหลวงที่สนใจทางด้านการแพทย์ควรจะพูดเลย <laughs> แต่ก็ทำให้รู้สึกดีอยู่ นายท่านมีคำสั่งจากองค์รัชทายาทครับ ฝ่าบาทรับสั่งว่าให้คุณหนูไอรีนไปเข้าเฝ้าที่วังครับ เฮ้ย ไม่ตลกเลยนะ ทูลไปว่าลูกสาวของข้าบาดเจ็บทางใจอย่างหนักจนเดินไม่ไหวก็แล้วกัน ทรงรับสั่งว่าถ้าไม่เข้าเฝ้าในอีกหนึ่งชั่วโมงจะทรงเสด็จมาพบด้วยพระองค์เองพะยะค่ะ ท่านพ่อ <laughs> ผู้นำของฝ่ายจักรพรรดิจะขัดขืนคำสั่งผู้ที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปได้หรือคะ ไอริน ลูกไม่จำเป็นต้องเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อตระกูลหรอกนะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้หนูไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วนะคะ เรื่องที่เดริกจะเรียกฉันเข้าเฝ้าก็เป็นสิ่งที่ฉันคาดเดาเอาไว้อยู่แล้ว <laughs> หนูจะรีบกลับมานะคะ ไปปาร์ตี้น้ำชาที่สนุกมากๆเลยละค่ะ <laughs> ไม่สิ ถ้าให้พูดตามตรง นี่ก็เป็นเวลาที่ฉันรอคอยอยู่ต่างหากล่ะ ตายจริง ยินดีที่ได้เข้าเฝ้าพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิเพคะ ฝ่าบาททรงเสด็จมารับหม่อมฉันเลยหรือเพคะ <laughs> ในที่สุดก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของแผนการอันแสนยาวนานของฉันแล้ว ถ้ามาถึงนี้แล้วคงไม่มีใครได้ยินอะไรแล้วล่ะนะ นี่เจ้า บอกข้ามาซะว่าทำอะไรกับร่างของข้าลงไป อ่า คือ นี่นาง ก่อนหน้านี้นางมองข้าแล้วส่งยิ้มให้ข้าอยู่ตลอดเลย แล้วทำไมตอนนี้ ฝ่าบาท ขอประทานอภัย หม่อมฉันไม่ทราบว่าฝ่าบาทตรัสเรื่องอะไรเพคะ เฮ้อ เหลือเชื่อเลย เจ้าน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ร่างเจ้าสลับกันกับร่างของข้านะ เฮ้ย กะแล้วเชียวว่าต้องรู้ทันเรื่องนั้นนะ หัวไวจริงๆฝ่าบาท หม่อมฉันก็รู้ว่าร่างของฝ่าบาทกับหม่อมฉันสลับกันเพคะ แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันสำหรับหม่อมฉันเช่นกัน หม่อมฉันก็แค่เพียงตั้งใจเล่นไปตามบทบาท เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียพระเกียรติก็เท่านั้นเพคะ เจ้า คิดว่าถ้าพูดแบบนั้นแล้วข้าจะยอมรับได้อย่างนั้นหรือ อ่า ไม่ได้ผลฮะ ถ้าเป็นคนที่รู้จักคิด ทันทีที่รู้ว่าสลับร่างกัน ก็ต้องพยายามที่จะหารือกับข้าสิ แต่เจ้ากลับทิ้งข้าไว้ หลังจากที่ร่วมหลับนอนกับข้าทั้งคืน แล้วก็ออกจากเกาะไป ฮะ อะไรนะทำไมวันนี้ดูอ่อนไหวกว่าปกติ เรื่องนั้นเป็นเพราะตอนนั้นมีนกส่งสารผูกริบบิ้นสีแดงบินมาต่างหากแล้วเพคะ ถ้าเป็นเชื้อพระวงศ์ก็จะต้องรู้ว่านกนั้นมีความหมายว่าอย่างไร หม่อมฉันก็เลยต้องกลับก่อนเท่านั้นเองพะยะค่ะ มีอะไรจะตรัสกับหม่อมฉันอีกหรือเปล่าเพคะ เจ้า เจ้าเพิกเฉยกับสารที่ข้าส่งไปยังตำหนักรัชทายาท ข้าแน่ใจว่าเจ้าจงใจหลีกเลี่ยงข้า แล้วเรื่องที่เจ้าจงใจไม่ยอมติดต่อกับข้าตลอดเวลาสิบห้าวันนั้น จะอธิบายว่าอย่างไรเล่า เฮ้ย พูดพล่ามไม่หยุดเลยฮะ ทำไมนิสัยถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ แต่ถึงจะพูดจาแบบนั้นอยู่ หน้าตาเขาก็หล่อเหลาเอาการอยู่นะเนี่ย นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นใบหน้านี้ใกล้ๆแบบนี้สินะ ฝ่าบาท ที่หม่อมฉันหลบเลี่ยงสาร ก็เป็นเพราะหม่อมฉันตั้งใจจะเว้นระยะห่างกับฝ่าบาทเพคะ ว่าไงนะ ทำไมล่ะ นั่นเป็นเพราะ หม่อมฉันไม่ได้รักฝ่าบาทอีกต่อไปแล้วเพคะ นี่เจ้า ข้า อุ๊ย ทั้งที่เมื่อกี้ยังจ้องฉันตาเขม็งจนแทบจะทะลุอยู่แล้วนะเนี่ย ทั้งที่ตอนฉันวิ่งไล่ตาม กลับไม่หันมาเหลียวมองแม้แต่สักครั้ง ทีนี้ก็เพิ่งมารู้สึกเสียดายหรือไง จะมากไปแล้วนะ ทั้งที่ฉันจะต้องเจ็บปวดเพราะถูกเดริกเมินเฉยมาตั้งเท่าไหร่ อ๋อ ไม่สิ อันที่จริง หม่อมฉันรู้สึกเกลียดฝ่าบาทขึ้นมานิดนึงแล้วเพคะ นี่เจ้าพูดจากใจจริงๆอย่างนั้นเหรอ จากใจจริงเพคะฝ่าบาท อะไรนะ หน้าตาหล่อเหลาแบบนั้น ถ้าฝ่าบาทไม่มีอะไรจะตรัสแล้ว หม่อมฉันต้องขอตัวก่อนนะเพคะ ช้าก่อน แล้วที่เจ้าตามติดข้ามาตลอดเล่า เรื่องนั้น เพราะหม่อมฉันคิดว่าคงจะมีสักวันหนึ่งที่ฝ่าบาทจะทรงหันมาส่งรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับหม่อมฉันสักครั้ง แต่ว่า ท่าทีที่เดริกปฏิบัติกับฉันตามปกตินั้นช่างไม่แยแสซะเหลือเกิน ฉันเบื่อแล้วล่ะที่จะต้องทำเป็นใจดีเมื่อได้รับของขวัญที่ถูกสตรีคนอื่นปฏิเสธมา ถึงเวลาที่การเรียกร้องความรักเหมือนสุนัขที่เฝ้ามองแต่เจ้าของเท่านั้น ต้องหยุดแต่เพียงเท่านี้แล้ว หลังจากกลับมาจากรีเบิร์ตไอแลนด์หม่อมฉันก็คิดได้มาตลอดว่าหม่อมฉันอยากจะรักคนที่ปฏิบัติกับหม่อมฉันอย่างเห็นคุณค่าเพคะ ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันขอตัวก่อนเพคะ คุณหนูนะจะต้องคบกับคนที่เห็นความสำคัญของคุณหนูนะคะ อีฟที่รออยู่ไกลๆคุณหนูของพวกเราเป็นใครรู้ไว้สักบ้าง ว่าแต่ว่ากล้าพูดกับองค์ชายรัชทายาทแบบนั้นได้ยังไงกันคะเนี่ยถ้าเป็นดิฉันก็คงกลัวจนสลบไปแล้วละมั้งคะเอ้ย ต่อไปนี้ก็คงจะไม่ต้องพบหน้ากันสองต่อสองอีกแล้ว ข้าจะต้องใช้ชีวิตของข้าสิ ต่อไปก็ต้องเรียกผู้ช่วยเหลือมาแจ้งให้ทราบว่าสิ้นสุดธุระไปได้ด้วยดี เราก็ต้องเตรียมตัวเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของสมเด็จจักรพรรดิด้วย ยุ่งน่าดู มีคนอยู่อย่างนั้นหรอ เออ ไอริน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะปีแอร์ เออ คือว่า อากาศคือ <laughs> ค่ะอากาศดีนะคะ พออยู่ต่อหน้าฉันก็กลายเป็นตะทึ่มไปเลยฮะปีแอร์ก็คงจะชอบฉันจริงๆนะสิ กำลังจะไปตำหนักรัชทายาทเหรอคะ อ๋อ ใช่ครับ คือว่า ไอริน เอ่อ ค่ะ ข้าไม่สามารถปล่อยนางไปทั้งแบบนี้ได้ เพราะข้ามีสิ่งที่ อยากจะมอบให้นางอีกครั้ง อะ อยู่นั่นเอง ไอ ไอริน ถ้าไม่ว่าอะไร จะเป็นคู่ของกระผมในงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาคราวนี้ได้หรือไม่ครับ ไอริน ถึงแม้ว่าจะมีคนมาเข้าแถวรออยู่มากแล้ว แต่กระผมจะขอโอกาสสักครั้งได้หรือไม่ครับ อืม ปีแอร์ซินเวนก็เป็นผู้ชายที่ใช้ได้ และเหมาะเป็นคู่ไปงานเฉลิมฉลองด้วยกัน หนึ่งในสมาชิกตระกูลฝ่ายจักรพรรดิด้วยกัน รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็น่าจะเป็นขาวเฉาน้อยหน่อย แถมยังมีรอยยิ้มที่มอบให้ฉันอย่างสบายใจ เสียงที่นุ่มนวลไม่ว่าจะคิดยังไงก็เป็นคู่ที่เหมาะสม แล้วดิฉันต้องให้คำตอบเมื่อไหร่เลยคะ อ๋อ เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณพร้อมครับ <laughs> กระผมไม่ใช่คนที่เป็นที่นิยมเหมือนท่านหญิง บอกกระผมก่อนงานเฉลิมฉลองก็ได้ครับ แต่ได้ยินข่าวว่านกส่งสารของภาคี ส่งจดหมายรักให้ท่านปีแอร์ด้วยนี่คะ อะ จะกลับแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้างั้นกระผมจะพาไปส่งที่รถม้านะ ดูเหมือนว่าภาคีลำดับที่เจ็ดจะว่างงานนะ อ๋อ เดริก ยืนดูมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ขอถวายความเคารพต่อพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิเพคะ ขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อมเห็นนางก็เลยชวนคุยด้วย แค่ครู่เดียวพะยะค่ะ ไอรีน กระผมจะรอคำตอบที่เป็นข่าวดีนะครับ <laughs> ค่ะ ถ้างั้นกระผมขอตัวก่อน ไอรีเนียแชดรอ ถ้ามีเวลาข้าขอคุยด้วยหน่อยสิ เพิ่งคุยกับฉันไปเมื่อกี้แล้วยังจะมีอะไรจะพูดอีกหรอ คงจะซักไซ้ถามเกี่ยวกับเรื่องคำสาปแน่ๆ แต่ยิ่งฉันคุยกับเดริกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเสียเปรียบมากเท่านั้น คนที่มีอะไรปิดบังอยู่เยอะ ไม่ควรปริปากพูดอะไรจะดีที่สุด ขออภัยเพคะ ฝ่าบาท ตอนนี้ ฮะ จะไม่ร้องไว้อีกเป็นครั้งที่สองแล้วอย่างนั้นหรอ เรากลับที่รถม้ากันเถอะอีฟ ค่ะ ค่ะ คุณหนู คุณหนูเป็นอะไรไหมคะ หืมอะไรหรอ อ้าว คุณหนู ไม่ได้ร้องไห้อย่างนั้นหรอกหรอคะ ไม่รู้สิ สงสัยจะร้องไห้มากเกินจนน้ำตาแห้งหมดแล้วมั้ง ฮะ แต่เห็นไม่หยุดร้องไห้ดิฉันก็โล่งใจค่ะ ถึงวันนี้จะสามารถปลีกตัวออกมาได้ด้วยวิธีต่างๆก็เถอะ แต่ถึงยังไงฉันก็เป็นคนที่ชิงร่างของรัชทายาทไปโดยพลการอยู่ดี เดริกมีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าเพียงแค่เขาตัดสินใจ เขาก็สามารถลงโทษฉันหรือว่าตระกูลของฉันได้ ถึงฉันจะไม่ได้เหลือหลักฐานไว้สักชิ้น แต่ถ้าเป็นองค์รัชทายาทต่อให้ไม่มีความผิดก็สามารถเอาผิดได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นแน่ เพราะฉะนั้นฉันจึงทำได้เพียงทำเป็นตีตัวออกห่างเพราะเสียใจจากพฤติกรรมที่หยาบคายของเขา อีฟบอกว่าหลายวันมานี้ฉันมองตัวเองอยู่ในกระจกอยู่บ่อยๆ หรือเพราะเขาเห็นหน้าฉันบ่อยเข้า ก็เลยถูกใจใบหน้าของฉันจึงยอมตามใจการขอร้องอ้อนวอนของฉันสินะ ถ้าเขาคลั่งรักของฉันจนตาบอด ก็คงจะง่ายกว่านี้ หากเป็นเช่นนั้น ฉันก็จะไม่ต้องห่วงตระกูลของฉันแล้ว แต่เดริกไม่ใช่วีรบุรุษที่จะยอมขายชาติเพียงเพราะผู้หญิงหรอก เฮ้ย ช่างเป็นความเพ้อฝันที่ไม่มีทางเป็นจริงซะจริง อีฟ เราต้องเริ่มมองหาเครื่องประดับใหม่แล้ว เจ้าไปบอกร้านเพชรให้ที พูดถึงร้านเพชรในทริปเปิลสตรีทที่คุณหนูใช้บริการอยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะคะ ใช่ ฝากบอกทางนั้นว่าให้มาหาฉันเมื่อมีเวลาที ต้องเตรียมชาอร่อยๆไว้ให้แล้วล่ะ สำหรับเขาที่เป็นทั้งพนักงานร้านเพชรทั่วไป และเป็นทั้งผู้ช่วยเหลือที่ฉันพึ่งพาได้ อืม น้ำตาของไอรีนเมื่อกี้ต้องเป็นการแสดงแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตลกเลยสักนิด ข้าฝึกฝนประสาทสัมผัสมาโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันในประเทศของศัตรู แล้วคิดว่าจะมาแกล้งร้องไห้ต่อหน้าข้าได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แต่ไม่รู้ทำไม แม้ข้าจะเห็นน้ำตาที่มั่นใจว่าเป็นการเสแสร้งของนาง ข้าก็คิดว่าจะต้องถอยออกมาอยู่ดีกันนะ เอ้ย หนีไปด้วยวิธีแบบนั้นก่อนที่จะได้ถามเรื่องสลับร่างเนี่ยนะ ฉลาดหลักแหลมแถมเป็นการโกงที่เป็นหนึ่งด้วย แต่จากบทสนทนาในวันนี้ก็ทำให้ข้าได้รู้ว่าเรื่องการสลับร่างทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่นางตั้งใจเอาไว้ ถ้านางไม่ได้ตั้งใจนางก็คงไม่คิดที่จะหนีไปหรอก อ้อย เฮ้ย นี่เป็นสิ่งที่ข้าตั้งใจจะมอบให้ไอรีนที่รีเบิร์กไอแลนด์ สร้อยคอขอแต่งงาน ในช่วงที่สลับร่างกันอยู่นั้นข้าก็ทิ้งมันไปด้วยความโมโห นี่เป็นพระทัยที่มีค่าของฝ่าบาทไม่ใช่หรือเพียคะ แต่คนใช้ที่ทำความสะอาดตำหนักตากอากาศก็นำกลับมาให้ <laughs> ไอรินน่ะทั้งเฉลียวฉลาดก็เลยคิดจะขอมาเป็นพระชายาสักหน่อย ยังไม่ทันจะได้อ้าปากเลย ฝ่าบาทกระหม่อมขอเข้าไปสักครู่ได้ไหมพะยะค่ะ มีเรื่องอะไรนะอ๋อมีชาดีเข้ามาใหม่ จะทรงลองชิมดูไหมพะยะค่ะ ชาเหรอพะยะค่ะ ชาที่ฝ่าบาททรงสนใจในช่วงนี้ ก็ฝ่าบาททรงดื่มชาทุกวันในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี่พะยะค่ะ หืม ฝ่าบาท มาร์ควิดไปเรียกบุตรชายของแชตเตอร์ที่เป็นหมอหลวงมาหาข้าหน่อย เขาต้องรับการตรวจร่างกายเสียหน่อย <laughs> คราวนี้แหละข้าเจอแล้ว จุดอ่อนของนาง พอแอดอ่าน อี พี นี้จบ แอดก็รู้สึกสงสารพระเอกขึ้นมาเลยทีเดียว ใครเป็นเหมือนแอดบ้างคะ อยากรู้ว่าเรื่องจะเป็นมายังไง ติดตามได้ที่ อี พี หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ